ตีมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแต่ว่าราตรีบอกว่าให้ไปทำเอ่อ ผีตอนนี้ ได้เลย
ตอนนี้
ใช่ไปเก็บผี
ทำยังไงอะ อ๋อเก็บผีนู่นไกด์อะ
ใช่ ลองลองโทรหามันใหม่ดิมันบอกว่ามันเป็นผีฮาโลวีนอะไรไม่รู้อะลองถามดูอะลองโทรไปถามใหม่ก็ได้ เพราะเมื่อกี้คุยยังไม่รู้เรื่องเลย อืม
โอ้
ราตรี
ค่ะ
อะไรเห็นไอ้พริกแกงบอกว่าอะไรผีเก็บผีอะไรไม่เข้าใจให้ไปเก็บตรงนั้นอะเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไปเก็บผีแล้วก็ไปไปไปบ้านผีสิง มันจะได้ลูกอมด้วยลูกกวาดอะไรสักอย่างมาไปแลกแฟชั่น
ใช่ ตอนนี้เลยเหรอหรือยังไง
แล้วแต่จะทำตอนไหนก็ได้แต่ว่าตอนกลางคืนจะมีผีออกอะ ใช่แต่ว่าบ้านผีสิงอะมันทำได้เรื่อยๆใช่
คือทำได้ทั้งสองที่ใช่ไหม อ๋อ ได้ได้โอเค
ใช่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 ว่าก่อน
มันบอกทำที่บ้านผีสิงก็ได้หรือว่าจะไปทำที่ เก็บผีก็ได้
อืม
เออ
ตามหาบ้านผีสิงก่อนที่มันจะเช้า นี่บ้านผีสิงอ่ะ โอ้โห
อ้าว
มันดูร้อนอยู่นะ
ก็จำได้ว่าที่มันอยู่ใกล้ๆชิงที่มันเป็นรูปธงไงก็นึกว่าอยู่ตรงชิงธง
ร้อนอยู่เด้
โอ้โห
อุ้ยมีคนอยู่ข้างในด้วย เออมิด ไป เมื่อกี้เห็นคนวิ่งทางฝั่งนู้นนะเห็นคนวิ่งอยู่
เข้าม่องใดวะ
มันเข้าไปยังไงเนี่ย
มันไม่ใช่ทางเข้าจริงๆเนี่ยริมๆนี้ก็มีของเนี่ยเนี่ย
อุ้ยเขามีอาวุธให้ด้วยนี่
อาวุธบ้าเลยไฟฉาย
ค่ะ
นี่ไงวิลลายานร้ายกำลังโกรธเกรี้ยวกราด
อ้าย
อ๋อนี่ไงมันจะได้ลูกอมกับลูกกวาด
ไม่แล้วเมื่อกี้เก็บอะไรอ่ะ
เก็บไอ้นี่ไงเก็บเนี่ยเก็บศพอุ้ยน่ากลัวจังเลยเฮ้ยมันตีได้มันตีได้มันตีได้
น้องยังไม่เห็นศพสักศพเลยเอา
ผีตีได้
ไหนอะยังไม่เห็นศพเลยสักศพ เนี่ยเข้าไปข้างในไหม อุ้ยทำไมกลายเป็นมุมมองที่หนึ่ง
อืม
ทำไมเป็นมุมมองที่หนึ่งอะ ว้าย อุ้ยทำไมเป็นมุมมองที่หนึ่ง อุ้ยน่ากลัว
โอ้โห
อุ้ยไม่เอาไม่อยากดูมุมมองที่หนึ่ง
มัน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 ให้มุมมองที่หนึ่งคือไม่ใช่ตรงอะไรรู้ปะคือผีมันแทงแรงมากครึ่งหลอดแล้วอะจะตุยแล้วเนี่ยกูจะมาตายที่บ้านผีสิงใช่ไหมเนี่ย
ต่อยผีแม่ง
ต้องต่อยเว้ย
เอาเอาต่อยหมัดเดียวแล้วมันหายไปเลย น้องยังหาศพไม่เจอสักศพเลย
กูโดนวาร์ปแล้วหนึ่งจะสักทีเข้ามาในบ้านนี่เข้ามาในบ้าน
ไหนอะเข้าไปยังไงไหนไฟฉายเราอยู่ไหนอะ กูใช้ยังไงไฟฉายหายไปแล้ว
คลิกขวาคลิกขวาให้มันเป็นมุมมองที่หนึ่งก่อนจะได้มีเอ่อไฟฉาย
ไหนเข้าบ้านยังไงอะ อู้
มันจะมีประตูเข้ามาเลย
เชี่ย น่ากลัวสัสๆอยู่ไหน เออน้องโดนแล้วน้องโดนแล้วอ้า
<laughs>
ไม่ไม่ไม่เล่นแล้วอยากออกไป
ชิบหายแล้วกูเข้ามาลึกด้วยแป๊บนึงกูอยู่ชั้นสอง
เฮ้ยผีผีดังอยู่ ไอ้เหี้ย
ไอ้ผีข้างในอะไม่กลัวหรอกแต่ประเด็นกูกลัวผีที่มันไล่แทงเนี่ย
ไอ้เหี้ย ผีมันกรีดใส่
เห็นพี่ยัง
เก็บแล้วเก็บศพแล้ว อุ้ยน่ากลัวมากออกกูออกมาข้างนอกแล้ว น่ากลัว ไอ้เหี้ยน่ากลัว อุ้ยน่ากลัวมาก
ผีแทงแรงมากเลยอะเจ็บอะครึ่งหลอดเลยอะ
เฮ้ย ไม่ได้โดนแทงแต่มันน่ากลัวมากมันกรี๊ดอ่ะ
เนี่ยได้ลูกอม สองเม็ด มันใช้กี่เม็ดอะ
<laughs> สองพัน
กู กูเข้าไปตั้งนานแล้วได้มาสองเม็ด
<laughs>
คุ้มกับค่านอนเตียงกูไหมเนี่ยผีแทงอะมันตีผีไม่ได้อะอยากเล่นอีกอะไปเล่นกัน
ว้าว มันไม่ไหว อุ้ยมันน่ากลัว <laughs> เอ้ยมันกรี๊ดใส่หู
น่า ปิดหูไว้
ปิดยังไง
<laughs>
<laughs> ปิดยังไง
ก็ปิดหูอะ
<laughs>
เอามือปิดหูไว้
ปิด ได้เหรอวะ
ได้ดีไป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 ของพี่ก็ดัง
คุณพูด มา ทำไมสู้มัน หญิงสู้ เห็นไหมเฮ้ยไปด้วยกันดิเฮ้ย <laughs> ทำไมได้ศพอีกแล้วอ่ะน้องไม่เห็นเจอเลย อ๋อนี่เหรอศพ นี่กูอุ้มเอาเลย
กูเข้าข้างในละ
อุ้ยอีเหี้ย อุ้ยรอด้วย <laughs>
ตามไหม ยังไงดียังไงดี
เฮ้ยน้องโดนแล้วน้องเดินไม่ได้
โดนวาร์ปเหรอ
ใช่ กูเก็บศพแม่ง กูเก็บเออ แล้วน้องจะออกไปยังไง
อยู่ชั้นสองปะ
วิ วิผีผีแทง ตี ตีมันก่อน ตี กรีดเหรอกรีดทำไมหึ
เมื่อกี้มีคนบ่นยังกลัวอยู่เลย
<laughs> เริ่มชินแล้ว อุ้ยอ่ะ <laughs> ผมโดนผีกรีดใส่ วิ
เกลียดเสียงขำมันมากเลยอะ
อุ้ยมีผีเดินอยู่นะระวัง ผีเดินติดกำแพงปุ๊บตี อือ กูต้องโจมตีมึงก่อน อืม ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาดิ เตะอืมกระทืบผี
<laughs> โคตรโหด <laughs> ก็บอกว่ากระทืบผีแล้วก็แบบไม่เห็นอะไรอะแบบ
<laughs> เห็นไหม
ไม่อะมันจอมันภาพมันไอ้นี่ปะ
เห็นน้องรัวตีนไหมล่ะเห็นน้องรัวตีนไหม
เออ
<laughs> มันมืด <laughs> มันน่ากลัว เฮ้ยสนุกดีว่ะเริ่มชินละ
มีคนมา
เฮ้ยมันขำแล้ว
ออกไม่ได้
เฮ้ยได้ยินเสียงคนด้วย
เอ้ยได้ยินเสียงคนอะมีคนมา
ได้ยินเสียงคนพูดว่าออกไม่ได้
ได้ หนึ่งตัว หนึ่งตัวต่อหนึ่งอันอ่ะ
อ้าว โอ้โหเสียง สนั่นหูมาก
ไม่ไปรอไอ้นี่ไงรอหมอไม่มีก่อนไปค่อยเข้าไป ไปเข้าไปไปแตก
อุ้ย <laughs>
ไม่เซียน
ไปต่อไหม
ถึงว่าไม่เคยเลยไม่
ตกใจกันเองอะล่าสุดเดี๋ยวนะ
มา
เคยทำเลยครั้ง
มา
นี่มันมี
แรกเมื่อวาน
ลงมาเฮ้ยอะไรอะ เสียงอะไรติ้งเมื่อกี้
แต่ตอนเนี้ยออกบ้านผีสิงไม่ได้
นี่
เราได้ยินเสียงใครสักคน
ใช่มีเสียงคนพูดอยู่ โอ้โหเสียงหัวเราะว้ายผี ทุบ กูกระทืบ <laughs> กระทืบอืม อืม
เนี่ยหมอปลายังต้องยอมมาจริง
แต่ว้ายมันลุกขึ้นมาแล้วเอ้ยโดนแทงอุ้ยอุ้ยผมไม่ตายอือ
ๆพี่ไม่เห็นอะไรเลยอะเราเป็นอะไร
ขอบคุณที่ส่องไปให้ครับ ผีมันแทงทีเดียวเลือดหายไปเยอะมาก
ใช่พี่ต้องไปนอนโรงพยาบาลหายไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
ต้องห้ามให้มันแทงเราได้เว้ย ไปไปต่อ ที่นี่ขนาดไม่มืดยังงงอ่ะ
เดี๋ยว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 ผีแทง
เสียงหัวเราะมันนี่นะ อุ้ย เฮ้ยผี ทุบ อืม อืม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม อืม เฮ้ยกูตาย เอออือ อืม อืม เราต้องสลับกันส่องไฟให้กันเว้ยเวลาเจอผีอ่ะ
เมื่อกี้พี่มืดแล้วพี่สู้มันไม่ได้อะ
ใช่เราต้องสลับกัน ไปเราหาทางออกก่อน ตรงนี้ไม่ใช่
ลงนี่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 
ไหนนี่เหรอ เออโอเค เอ้าน้องออกไม่ได้น้องโดนดึงขา
ดึงไปห้องน้ำปะ
นาน เออ <laughs> ไปหนี โหดร้ายมาก
คุ้มไหมเนี่ย
ไป
ได้มาห้าเมตร
ก็ เราได้มา แปด
โอ้ได้เยอะกว่าฉันอีก ไม่เจอเลยไปแอบเดินข้างๆดิเผื่อเก็บได้
ถ้าเราไปด้วยกันนะมันมันจะดีกว่าเพราะว่าเราจะส่องไปให้กันได้มันสู้ง่ายกว่า ถ้าเรางมเรามองไม่เห็นนะลำบากนี่ไงนี่ตัวหนึ่งอ่ะ
แต่คือแบบ
อ้าวมีคนเข้าไปแล้วว่ะ
ยังไม่ได้เข้าไป
อ้าวอยู่ไหน เดินรอบๆนอกอ่ะ
สู้ชีวิตเก็บศพอยู่
แกศพมันโผล่ออกมาเต็มเลยข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อืมเก็บศพที่มันอยู่รอบนอกก็โอเคแล้วนะ อืม โอ้มึนหัวว่ะ เก็บศพรอบๆบ้านนี่ก็ได้ <laughs> กี่ใส่หูฉันกี่ใส่หูฉัน
มันกรี๊ดดังมากนะ
อืม
จริงๆอ่ะในบ้านมันมีแค่สี่ชั้นเองนะ
อืม
พี่มาบ่อยไง
อืม
ไปงั้นไป ได้มาเท่าไหร่วะหกเมตรได้มั้ง
ไม่มีผีอยู่ข้างนอกด้วยจัดดีครับอย่างนี้มึงออกมาอ้าว
โอ๊ย โอ้โหยแม่งหลังแอ่นเลย
หายไปแล้ว ผีมันเดินแล้วมันหายไปแล้ว
มันกวนส้นตีนอ่ะเหมือนแบบมึงออกไปหรอมึงออกไปหรออะไรอย่างเงี้ยมึงมาจ้วงอีกทีนึง
<laughs> หลังแอน